ชาติภูมิ เจ้าคุณพระมงคลเทพมุนี สด ท่านเกิดวันที่ สิบ ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ตรงกับวันศุกร์แรมห้าค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีวอกฉศกจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก ณ บ้านสองพี่น้อง ตำบลสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี บ้านตำบลนี้อยู่ฝั่งใต้ตรงกันข้ามกับวัดสองพี่น้อง เป็นบุตรนายเงินนางสุดใจมีแก้วน้อยสกุลของท่านทำการค้าขาย มีพี่น้องร่วมมารดาบิดาห้าคนคือ หนึ่ง นางดาเจริญเรือง สอง เจ้าคุณพระมงคลเทพมุนี สดมีแก้วน้อย สาม นายใสมีแก้วน้อย สี่ นายผูกมีแก้วน้อย ห้า นายสำรวยมีแก้วน้อย การอาชีพ ชาติภูมิเดิมเป็นพ่อค้าเข้าตั้งภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านหมู่เหนือของวัดสองพี่น้องคือทิศใต้ของวัดแต่ต่างฝั่งกับวัดวัดอยู่ตะวันออกเฉียงเหนือบ้านอยู่ตะวันตกเฉียงใต้มีคลองกั้นเป็นระหว่างวัดกับบ้านค้าขายมาตั้งแต่อายุสิบสี่ปีเศษเศษนับตั้งแต่บิดาล่วงไปก็เป็นพ่อค้าแทนบิดาจนถึงอายุสิบเก้าปีตรงนี้ได้ปฏิญาณตัวบวชจนตาย การศึกษาเมื่อเยาว์วัย เรียนหนังสือวัดกับพระภิกษุน้าชายของท่านณวัดสองพี่น้องเมื่อพระภิกษุน้าชายลาสิกขาบทแล้วได้มาศึกษาอักขรสมัยอำเภอบางเลนณวัดบางปลาจังหวัดนครปฐมในปกครองของพระอาจารย์ทรัพย์เพราะชาติภูมิของบิดาอยู่ที่บางปลาปรากฏว่าหลวงพ่อเรียนได้ดีสมสมัยและพอเรียนการศึกษาขั้นสุดท้ายของเด็กวัดในสมัยนั้นก็คือเขียนอ่านหนังสือขอมได้คล่องแคล่วอ่านหนังสือพระมาลัยซึ่งเขียนเป็นอักษรขอมเป็นบทเรียนขั้นสุดท้ายอ่านกันไปคนละหลาย ไมยมกจบจนกว่าจะออกจากวัดซึ่งจะเรียกกันสมัยนี้ว่าจบหลักสูตรการศึกษาก็ได้การศึกษาของหลวงพ่อวัดปากน้ำอยู่ในลักษณะนี้ท่านมีนิสัยจริงมาแต่เล็กๆคือตั้งใจเรียนจริงๆไม่ยอมอยู่หลังใคร เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ อุปสมบท เดือนกรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ต้นเดือนแปดท่านได้อุปสมบทเวลานั้นอายุย่างเข้า ยี่สิบสอง ปีบวชณวัดสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีมีฉายาว่าจันทสโร พระอาจารย์ดีวัดประตูสารอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นพระอุปัชฌาย์พระครูวิยานุโยค เหนี่ยงอินทโชโต เป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอาจารย์โหน่งอินทสุวรรณโนเป็นพระอนุสาวนาจารย์ คู่สวดอยู่วัดเดียวกันคือวัดสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่ออุปสมบทแล้วได้จำพรรษาอยู่วัดสองพี่น้องหนึ่งพรรษาปวารณาพรรษาแล้วเดินทางมาจำพรรษาณวัดพระเชตุพนกรุงเทพมหานครเพื่อเล่าเรียนพระธรรมวินัยต่อไป ศึกษาพระปริยัติธรรม การศึกษาของภิกษุสามเณรสมัยนั้น การเรียนบาลีต้องท่องสูตรก่อนเมื่อท่องจบสูตรเบื้องต้นแล้วจึงเริ่มจับเรียนมูลเริ่มแต่เรียนสนธิขึ้นไปหลวงพ่อวัดปากน้ำเริ่มต้นโดยวิธีนี้แล้ว เรียนนามสมาสตัทธิตอาขยากิจแล้วเริ่มขึ้นคัมภีร์จับแต่พระธรรมบทไปท่านเรียนธรรมบทจบทั้งสองบั้นเมื่อจบสองบั้นแล้วกลับขึ้นต้นใหม่เรียนมงคลทีปนีและสารสังคหคามความนิยมของสมัยจนชำนาญและเข้าใจและสอนผู้อื่นได้ การสอบเปลี่ยนจากแปลด้วยปากมาเป็นสอบด้วยการเขียนตอบท่านก็ไม่ได้สอบ เพราะการเขียนของท่านไม่ถนัดมากนักและอีกประการหนึ่งท่านไม่ปรารถนาด้วยแต่สำหรับผู้อื่นแล้วท่านส่งเสริมและให้กำลังใจ โดยพูดเสมอว่าการศึกษานั้นเปลี่ยนชีวิตผู้ศึกษาให้สูงกว่าพื้นเดิม คนที่มีการศึกษาดีจะได้อะไรก็ดีกว่าประณีตกว่าผู้อื่น คนมีวิชาเท่ากับได้สมบัติจักรพรรดิใช้ไม่หมด การศึกษาด้านวิปัสสนาธุระ ต่อมาหลวงพ่อได้มุ่งทำปฏิบัติ เบื้องต้นศึกษาจากการอ่านตำราก่อน โดยมากใช้คัมภีร์ปกรณ์ พิเศษวิสุทธิมรรคศึกษาตามแบบแผนเพื่อจับเอาหลักให้ได้ก่อน ประกอบกับการศึกษาทางปฏิบัติกับอาจารย์ท่านได้แสวงหาความรู้ในด้านวิปัสสนาธุระจากพระอาจารย์ผู้ทรงคุณธรรมและคุณวุฒิทางด้านวิปัสสนาในสำนักต่างๆตัวอย่างเช่น หนึ่ง พระมงคลทิพยมุนีวัดจักรวรดิราชาวาสกรุงเทพมหานคร สอง พระอาจารย์ดีวัดประตูสารอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี สาม พระอาจารย์โหน่งอินทสุวรรณโนวัดสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี สี่ พระอาจารย์เนียมวัดน้อยจังหวัดสุพรรณบุรี ห้า พระสังวรานุวงศ์วัดราชสิทธารามกรุงเทพมหานคร หก พระครูยานวิรัตน์ โอ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานคร เจ็ด พระอาจารย์สิงห์วัดละครธรรมกรุงเทพมหานคร สี่ พระอาจารย์ปลื้มวัดเขาใหญ่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี อาจารย์ที่ไหนดีหลวงพ่อพยายามเข้าศึกษาโดยตลอดหลวงพ่อเคยเล่าว่าได้ดวงใสประมาณเท่าฟองไข่แดงของไก่ติดอยู่ศูนย์กลางกายของท่านเป็นอันได้ผลตามแบบของพระอาจารย์สิงห์ซึ่งท่านอาจารย์สิงห์ก็รับรองว่าได้ตามแบบของท่านแล้วและได้มอบให้ท่านเป็นอาจารย์สอนผู้อื่นต่อไปได้ อย่างไรก็ตามหลวงพ่อยังไม่อิ่มใจด้วยธรรมพยงเท่านี้จึงแสวงหาหนทางเพื่อปฏิบัติตามแนววิปัสสนาธุระต่อไป วัดโบสถ์บน อำเภอบางคูเวียง จังหวัดนนทบุรี แต่พอได้กึ่งพรรษาก็มาหวนระลึกขึ้นว่า ในเมื่อ เราตั้งใจจริงๆในการบวชจำเดิมอายุสิบเก้าเราได้ปฏิญาณตนบวชจนตายขออย่าให้ตายในระหว่างก่อนบวชบัดนี้ก็ได้บอกลามาถึงสิบห้าพรรษาย่างเข้าพรรษานี้แล้วก็พอแก่ความประสงค์ของเราแล้วบัดนี้ของจริงที่พระพุทธเจ้า ท่านรู้ท่านเห็นเราก็ยังไม่ได้บรรลุยังไม่รู้ไม่เห็นสมควรแล้วที่จะต้องกระทำอย่างจริงจัง เมื่อตกลงใจได้ดังนี้แล้ว วันนั้นเป็นวันเพ็ญกลางเดือนสิบก็เริ่มเข้าโรงอุโบสถแต่เวลาเย็นตั้งสัจจาธิษฐานแน่นอนลงไปว่า ถ้าเรานั่งลงไปครั้งนี้ไม่เห็นธรรมที่พระพุทธเจ้าต้องการเป็นอันไม่ลุกจากที่นี้จนหมดชีวิต เมื่อตั้งจิตมั่งลงไปท่านตั้งสัตยาธิษฐานแด่พระพุทธเจ้าว่า ขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดข้าพระพุทธเจ้าทรงประทานธรรมที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้อย่างน้อยที่สุดแลงอายอที่สุดที่พระองค์ได้ ทรงรู้แล้วแต่ข้าพระพุทธเจ้าถ้าข้าพระพุทธเจ้ารู้ธรรมของพระองค์แล้วเป็นโทษแก่ศาสนาของพระองค์แล้วขอพระองค์อย่าทรงพระราชทานเลยถ้าเป็นคุณแก่ศาสนาของพระองค์แล้วขออ พระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานแด่ข้าพระองค์ข้าพระองค์รับเป็นทนายศาสนาใน แต่พอตั้งสัตยาธิษฐานเสร็จแล้วก็เริ่มปรารถนาเข้าที่นั่งสมาธิต่อไปมานึกถึงมดขี้ที่ตามช่องของแผ่นหินที่ยาวๆแลบนแผ่นหินบ้างไต่ไปมาอยู่บ้างแต่ไม่มากนักจึงหยิบเอาขวดน้ำมันก๊าซมาเอานิ้วจุกเข้าที่ปากขวดแล้วตักแคงขวดให้เปียกนิ้วเข้าแล้วเอามาลากเป็นทางให้รอบตัวจะได้กันไม่ให้มาทำอันตรายในเวลานั่งลงไปแล้วแต่พอทางนิ้วที่เปียกน้ำมันนั้นไม่ทันถึงครึ่งของวงตัวที่นั่งความคิดอันหนึ่งเกิดขึ้นว่าชีวิตสละได้ แต่ทำไมยังกลัวมดขี้อยู่เล่าก็นึกอายตัวเองขึ้นมาเลยวางขวดน้ำมันเข้าที่เลยในเดี๋ยวนั้นในคืนนั้นหลวงพ่อจึงได้เห็นธรรมอันเป็นของจริงของแท้อันเป็นทางบรรลุธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ สมเด็จพระวรรณรัตน์ ติสทัตตเถระ วัดพระเชตุพนได้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอภาษีเจริญ จังหวัดธนบุรีในยุคนั้นวัดปากน้ำเป็นพระอารามหลวงวัดหนึ่งในอำเภอนั้นว่างเจ้าอาวาสลง พระคุณท่านหวังจะอนุเคราะห์หลวงพ่อวัดปากน้ำให้มีที่อยู่เป็นหลักฐาน หวังเอาตำแหน่งเจ้าอาวาสผูกหลวงพ่อไว้วัดปากน้ำ เพื่อไม่ให้เร่ร่อนไปโดยไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ครั้งแรก ท่านได้พยายามปไม่ยอมรับหน้าที่ แต่ครั้นแล้วก็จำต้องยอมรับด้วยเหตุผล ก่อนจะส่งไปนั้นสมเด็จพระวันรัตตั้งข้อแม้ให้หลายข้อเช่นห้ามแสดงอภินิหารและทำการเกินหน้าพระคณาธิการวัดใกล้เคียงให้เคารพการปกครองตามลำดับให้อดทนเพื่อความสงบและไม่ให้ใช้อำนาจอย่างรุนแรง ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม จึงได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ เผยแผ่ธรรมกาย การปฏิบัติธรรมด้านพระกรรมฐานถือว่าเป็นงานใหญ่ในชีวิตของท่านด้านคันธธุระมอบให้ศิษย์ที่เป็นปริญญาดำเนินงานไป นักปริยัตินักปฏิบัติเพิ่มจำนวนยิ่งขึ้นเพราะท่านมีความปรารถนาไว้ตั้งแต่มาครองวัดปากน้ำและได้ปฏิญาณในพระอุโบสถว่าบรรพชิตที่ยังไม่มาขอให้มาที่มาแล้วขอให้อยู่เป็นสุข ฉะนั้นใครจะบ่ายหน้ามาพึ่งท่านจึงไม่ได้รับคำปฏิเสธกลับไปใครพูดถึงจำนวนภิกษุสามเณรว่ามากเกินไปท่านดีใจกลับหัวเราะพูดว่าเห็นคุณพระพุทธศาสนาไหมล่ะถ้าพูดถึงเรื่องนี้เป็นถูกอารมณ์มากทีเดียวท่านไม่พูดว่าเลี้ยงไม่ไหวมีแต่พูดว่าไหวสิน่าแล้วก็หัวเราะคิดว่าท่านคงปลื้มใจที่ความคิดความฝันของท่านเป็นผลสำเร็จ หลวงพ่อวัดปากน้ำใช้คำว่าธรรมกายเป็นสัญลักษณ์ของสำนักกรรมฐานวัดปากน้ำทีเดียวเอาคำว่าธรรมกายขึ้นเชิดชูศิษยานุศิษย์รับเอาไปเผยแพร่ทั่วทิศและอิทธิพลของคำว่าธรรมกายนั้นไปแสดงความอัศจรรย์ถึงทวีปยุโรปชาวต่างประเทศได้เดินทางมาศึกษาการปฏิบัติธรรมกับพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำและเมื่อได้รับผลการปฏิบัติธรรมเป็นที่น่าพอใจจึงเดินทางกลับไปเผยแผ่วิธีการปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงพระธรรมกายณถิ่นกำเนิดของตน.
กิจวัตรของหลวงพ่อวัดปากน้ำ กิจวัตรประจำวันของหลวงพ่อวัดปากน้ำที่เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษยานุศิษย์และผู้เคารพนับถือโดยทั่วไปขอนำมาแสดงให้เห็นเป็นทิฏฐานุคติดังนี้ หนึ่ง ในตอนเช้าก่อนเวลา หกนาฬิกาหลวงพ่อจะนำภิกษุสามเณรลงฉันจังหันเช้า ข้าวต้ม ณ ศาลาการประเรียนซึ่งใช้เป็นโรงฉันด้วย เมื่อหลังจากเสร็จภัตกิจแล้วจะได้นำภิกษุสามเณรลง ทำวัดสวดมนต์ไหว้พระในพระอุโบสถหลังจากนั้นจะเทศนาอบรมสั่งสอนและให้โอวาทแก่พระ พระภิกษุสามเณร ทั้งนี้เป็นประจำทุกๆวันไม่มีขาดนอกจากจะมีเหตุสุดวิสัยจริงๆหรือติดกิจนิมนต์นอกสำนักในบางวันเท่านั้น ดังนั้นพระภิกษุสามเณรในความปกครองของหลวงพ่อจะต้องถือเป็นวัดปฏิบัติประจำวันโดยเคร่งครัดจะขาดทำวัดเช้าเพื่อฟังโอวาทของท่านไม่ได้เด็ดขาด เว้นแต่จะมีการเจ็บไข้หรือมีกิจจำเป็นจริงๆซึ่งก็จำจะต้องขออนุญาตเป็นกิจลักษณะแล้วเท่านั้น สอง การค้นคว้าหลักวิชา ธรรมกาย ชั้นสูงเพิ่มเติมตลอดจนการอบรมพระภิกษุสามเณรและอุบาสิกาซึ่งได้ ธรรมกาย ที่เข้าชั้นเชี่ยวชาญพอสมควรแล้วให้มีความรู้สูงยิ่งยิ่งขึ้นหลวงต้องใช้เวลามากในวันหนึ่งวันหนึ่งซึ่งเกือบจะไม่มีเวลาว่างแต่ในฐานะที่มีศิษย์หาและผู้ที่เคารพนับถือมาเยี่ยมนมัสการและมาขอบารมีธรรมจากหลวงพ่อให้ช่วยเหลือแก้อาการโรคมีจำนวนวันละไม่น้อยนั้นหลวงพ่อจึงจำต้องแบ่งเวลาอันมีค่าสูงของท่านมาเพื่อการรับรองสาธุชนเหล่านั้นไว้เป็นประจำวันดังนี้ เวลาเช้าตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกา เวลากลางวันตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา เวลาเย็นตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ในระหว่างเวลาการรับรองแขกนี้เอง ถือเป็นเวลาแจกพระพุทธรูปของขวัญแก่ผู้ที่มีจิตศรัทธา บริจาคทุนทรัพย์สร้างโรงเรียนปริยัติธรรมด้วย พระภิกษุสามเณร ทั้งนี้เป็นประจำทุกๆวันไม่มีขาดนอกจากจะมีเหตุสุดวิสัยจริงๆหรือติดกิจนิมนต์นอกสำนักในบางวันเท่านั้น ดังนั้นพระภิกษุสามเณรในความปกครองของหลวงพ่อจะต้องถือเป็นวัดปฏิบัติประจำวันโดยเคร่งครัดจะขาดทำวัดเช้าเพื่อฟังโอวาทของท่านไม่ได้เด็ดขาด เว้นแต่จะมีการเจ็บไข้หรือมีกิจจำเป็นจริงๆซึ่งก็จำจะต้องขออนุญาตเป็นกิจลักษณะแล้วเท่านั้น สอง การค้นคว้าหลักวิชา ธรรมกาย ชั้นสูงเพิ่มเติมตลอดจนการอบรมพระภิกษุสามเณรและอุบาสิกาซึ่งได้ ธรรมกาย ที่เข้าชั้นเชี่ยวชาญพอสมควรแล้วให้มีความรู้สูงยิ่งยิ่งขึ้นหลวงต้องใช้เวลามากในวันหนึ่งวันหนึ่งซึ่งเกือบจะไม่มีเวลาว่างแต่ในฐานะที่มีศิษย์หาและผู้ที่เคารพนับถือมาเยี่ยมนมัสการและมาขอบารมีธรรมจากหลวงพ่อให้ช่วยเหลือแก้อาการโรคมีจำนวนวันละไม่น้อยนั้นหลวงพ่อจึงจำต้องแบ่งเวลาอันมีค่าสูงของท่านมาเพื่อการรับรองสาธุชนเหล่านั้นไว้เป็นประจำวันดังนี้ เวลาเช้าตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกา เวลากลางวันตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา เวลาเย็นตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ในระหว่างเวลาการรับรองแขกนี้เอง ถือเป็นเวลาแจกพระพุทธรูปของขวัญแก่ผู้ที่มีจิตศรัทธา บริจาคทุนทรัพย์สร้างโรงเรียนปริยัติธรรมด้วย พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เป็นพระครูสัญญาบัตรที่ พระครูสมณธรรมสมาทาน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่ พระภาวนาโกศลเถร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ได้รับพระราชทานพัดยศเทียบเปรียญ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่ พระมงคลราชมุนี พ.ศ. สองพันห้าร้อย เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่ พระมงคลเทพมุนี อาพาธมรณภาพ หลวงพ่อวัดปากน้ำเริ่มอาพาธจนถึงมรณภาพเป็นเวลาสองปีเศษหลวงพ่อไม่ได้แสดงอาการรันทดใจใดๆเลยต้อนรับแขกด้วยอาการยิ้มแย้มเสมอเวลาจะลุกจะนั่งไม่พอใจให้ใครไปช่วยเหลือท่านพอใจทำเองผู้อื่นคอยตามเพื่อช่วยเหลือเวลาท่านเซไปเท่านั้น เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาทีของวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสอง หลวงพ่อวัดปกน้ำพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ก็ถึงแก่การมรณภาพด้วยอาการอันสงบณตึกมงคลจันทสรสิริอายุได้ เจ็ดสิบห้า ปี ห้าสิบสาม พรรษา